สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พ่อสาวพู อิสานหากินจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะจ้าพาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่าจ้าได้หยังก็เอาจ้าพี่น้องว่ามาเบิ่งเห็ดล่ะ แต่ว่ามันสิมีบ่จ้าว่าแต่ได้เข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่ได้มาเนาะจ้าเนาะแต่ว่าพอแล้วดอกหนึงจ้า ว่าแต่ได้มาเหยียบโคกเหยียบใบไม้ก็เอาละจ้า <laughs> นี่เห็ดผึ่งจ้าเห็ดผึ่ง ดอกงามคัก เห็ดผึ่งหยังเห็ดผึ่งฝ้าย เห็ดผึ่งเข่าละจ้า นี่ นี่ย่างเข้ามาก็ได้อยู่สองดอก อันนี้มันนี่แล้วมุนแล้ว
อันนี้เฮ็ดหน้าขาวนี่ก็ได้
<laughs> ได้จักซุปก็เอาพี่น้องป้าน้อยๆแถวบ้านละจ้ะ ได้ซุปก็เอา เฮ็ดหยัง
หน้าขาว
เฮ็ดหน้าขาว
ขาวแน่
จ้ะรอเบิ่งอีกจ้ะ
ครับดอกนึงครับเห็ดผึ้ง
ดอกนึงจ้ะ
เห็ดผึ้งวะ
แม่นเห็ดผึ้ง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง สองดอกเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากเป็นแบบนี้
เหี่ยวแล้ว
เห็ดเทิงเขาก็บ่ทันได้ออกเด้อจ้ะเทิงภูบ่ทันได้ออก มาเลาะนำโคก พอได้ซุปพี่น้อง ก็หลายดอกอยู่จ้ะ สิได้ซุปอีหลีตัวนี้ นี่สองดอก
สองดอกครับ
จ้ะ นี่จ้ะ
น้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก สวัสดีจ้า วันนี้มาหาเห็ดคือเก่าจ้ะบ่มีคนถ่ายให้จ้ะ เก็บได้เต็มตาแล้วจ้ะจังได้ถ่าย พี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยเห็ดหลายหลายพี่น้อง ตากล้องไปเฮ็ดงานจ้ะ โอ้เห็ดแม่ดอกงามๆจ้ะ นี่นะ โอ้ย พี่น้องว่ามีคนถ่ายให้ เก็บกองไว้ ก็ละอีกอ่ะ พี่จ้ะ ได้สิเต็มตาแล้ว เพิ่งได้ถ่ายพี่น้อง นี่ไหมเป็นจุ่มเลย อุ้ย พี่น้อง กูล่ะตาเฮา เต็มแล้วล่ะจ้ะ นั่นแน่ เฮ้ยเต็มตาอีกตามเคยพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่ง ได้เต็มตาแล้วจังได้ถ่ายพี่น้อง โอ้ย ยากอยู่บ่มีคนถ่ายให้พี่น้อง มือหนักหลายอย่าง แต่ดอกงามๆใหญ่ๆแค่อีกตาหนึ่ง มึงเนี่ย ฮะ ตาใหญ่เด้อนี่ อันนี้ต้องเต็มตา มึงเนี่ย
แม่นอันนี้ล้นเด้เนี่ย
แม่น
อันนี้ใช้ตาหน่อยล้นกับตา
แต่ดอกใหญ่ๆ เน่าเบิดเต็มอากลากอยู่พี่น้อง งามงามมึงเนี่ย นี่ เดี๋ยวบ่พากันเคลียร์
สิบ่เคลียร์หวานฉันบ่เห็นเป็นดอกฉันสิบ่เคลียร์ พอแต่เห็นเป็นดอกมันคือว่ามันค่อยสิเคลียร์
นี่ไง เต็มตาอีกตามเคยตาน้อย เฮ็ดออกดีกระดอกกระเดี่ยบ่พากันเคลียร์หมู่บ้านก็มาอยู่ <laughs> เห็นอีกติ ว้าย
จับแล้วเนย เป็นขีดเป็นขีดเนี่ย
ไปกบตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่ป่าอยู่คา
ปีนท้องขึ้นปีนโตมันขึ้น
ใจปิ่นหลังดู นั่น ดูย บ่เห็นดอก ตัวบักใหญ่ จับเอาซะแล้ว
หักขาเลยสิ
บ่ได้หัก เด้ เห็ดก็ได้ตาหนึ่ง เห็ดออกได้บักหลายนี่ แช่ช่องฟรีซไว้ หนึ่งก็แช่ช่องฟรีซไว้ นั่นของยาย
อันนั้นก็ได้กินตาหน่อยคือกันน่ะ คันใส่ตาหน่อย มันตาใหญ่
หล่นพุ่นเด้อ
หล่นตาพุ่น
นี่เด้ ไปล้างผู้เดียวก็ซั่วสิล้างแล้วเด้อล่ะนี่ ตัดขาอีก เอาโทแม่
มันสิไปหาฟันตัว
บ่ค่อยติ
นั่นนะ
เนี่ย
มีบ่ล่ะ
ไปลองเบิ่ง เทียม
<laughs>
ไปยัง
เอากลับบ้านแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า